สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เมย์จะพาไปเที่ยวนอกเมืองนะคะ วันนี้มีเวลา 3 ชั่วโมงก็เลยมาออกเดทกับคุณพ่อค่ะ พาเที่ยวรอบเมืองค่ะเราไปดูฟาร์มที่เมย์ไปซื้อไข่แล้วก็ไปดูม้าคอกม้าปู่ด้วยนะคะ แล้วก็ <laughs> มาออกเดทกับพวกเราค่ะ เดี๋ยวจะให้คุณพ่อสวัสดีนะคะพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> เขินค่ะ โอเคค่ะ มาเดทกับพวกเราค่ะ สวัสดีค่ะ มาถึงฟาร์มแล้วนะคะ นี่คือฟาร์มที่เมย์จะมาซื้อไข่นะคะ นี่ค่ะเขาจะมีขายแบบนี้อะค่ะ มีเวลาใครมาก็จะมาซื้อนะคะ มีแยมทำเองนะคะ homemade 2 ปอนด์ 50 บาทค่ะ ขวดละ100กว่าบาทนะคะ แล้วก็มี What is that pickle for this red thing? Cabbage ดองผักดองนะคะ เขาจะดองใส่น้ำเปรี้ยวๆอะค่ะ น้ำส้มสายชูเปล่าไม่รู้ อันนี้ก็แยมนะคะ แยมอร่อยมาก เมย์จะมาซื้อไปฝากลูกค้านะคะ ที่เวลาปีใหม่เทศกาลปีใหม่เมย์ก็จะซื้อแยมไปฝากลูกค้าแต่ customer ที่ shop นะคะ คนที่ good customer สำหรับปีใหม่คริสต์มาส อันนี้ก็แครอทค่ะ แล้วก็มีpotato หัวมันนะคะ แล้วก็มี tomato คือมะเขือเทศแล้วก็ onion ค่ะ potato จะมีสองอย่างนะคะ อันนี้จะเอาไปทำมันบดนะคะ อันนี้คือ potato ทำมันบด แล้วก็ไอ้นี่คือ new potato เขาจะปล่อยต้มแล้วก็กินกับสลัดนะคะ นี่คือความเป็นอยู่ของอังกฤษนะคะ แล้วก็อันนี้ไข่ค่ะ ไข่จากฟาร์มนะคะ ไก่ดูลูกสิคะ อันละ <laughs> กล่องละปอนด์ค่ะ ก็คือ 40 บาทนะคะ แต่ว่าอร่อยมาก แล้วก็เค้กก็อร่อย I will get some cake for today. 3 ปอนด์นะคะเค้ก I think I'll get some cake today. I have some carrot แล้วก็ two egg and cake, please. <laughs> แล้วก็อันนี้ก็คือคะน้า or kale for is cabbage or
Purple broccoli.
อ๋อ purple broccoli นะคะ อ๋อ นึกว่าเป็นเหมือนคะน้าเลยเนาะ อันนี้เขาก็จะเอาไว้กระถางหนึ่งก็ปอนด์หนึ่งนะคะ 40 บาท ซื้อไปปลูกได้เลยค่ะ อันนี้ kale ใช่ไหมคะ kale. Oh, you want some, Paul? You don't want to grow?
No, we haven't got any space to do
อ๋อ ไม่มีที่ปลูกนะคะ ถ้ามีที่ปลูกก็มาซื้อได้ปอนด์หนึ่งนะคะ ต้น kale ค่ะ Kale นี่อร่อยนะ เมย์ชอบผัดเหมือนคะน้า แล้วก็ what's that cucumber แตงกวาค่ะ นี่เขาปลูกไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ต้นละปอนด์ 40 บาทค่ะ แล้วก็มี tomato มะเขือเทศ แล้วก็ what is that in English, that one? บ้านเราเรียกว่าผักแป้นนะคะ แต่ภาษาอังกฤษไม่รู้ What you call them? ไม่รู้ Not know ไม่รู้นะคะ แล้วก็เราก็จะ nosy นะคะ <laughs> เราก็จะไปดูในแอบไปดูในฟาร์มเขาว่าเขามีอะไรมั่งนะคะ นี่ค่ะ ฟาร์มนี้พอจะรู้จักเพื่อนเขานะ เมคิดนะ แต่ว่าก็ I think you know the person, don't you? Yeah. พอรู้จักเขานะคะ พอเป็นเพื่อนเขา แต่เราก็ไม่ฝรั่งนี้แปลกนะคะ รู้จักกันพวกเราก็จะไม่ไปทักกันนะคะ พวกเราก็จะถ้าไม่ได้นัดกันก็จะไม่ได้ทักกันค่ะ อันนี้คือ plum tree นี่คือผลไม้นะคะ เขาปลูกไว้ เขามีอะไรเขาก็เอามาขายค่ะ น่าอยู่มากเลยนะคะ นี่คือตู้โทรศัพท์ค่ะ ตู้โทรศัพท์เก่าของอังกฤษนะคะ นี่คือสไตล์อังกฤษค่ะ If you come to England, you will see the phone box like this นะคะ
Not anymore. Like, it's very old now.
Yeah, like why I say old box นะคะ เป็นอังกฤษสไตล์อังกฤษนะคะ บางทีก็อาจจะพูดภาษาอังกฤษไปด้วย เพราะว่าแฟนอยู่ด้วยมันต้องมีภาษาอังกฤษให้เขาพูดด้วยนะคะ จอยกับเราด้วย นี่จะเป็นวิวค่ะ เมย์คิดว่าวิวนี้เหมือนสวิตเซอร์แลนด์อะ I always think this always like Switzerland เป็นวิวที่สวยมากค่ะ เป็นวิวแบบ อือหือวิวเลิศมากเลยนะคะ แล้วก็จะมา มันจะมีฟาร์มอย่างนี้ค่ะ เมย์จะมาหาซื้อของออร์แกนิกกินนะคะออร์แกนิกออร์แกนิกเออออร์แกนิก พูดภาษาไทย ภาษาลาว ภาษาอังกฤษสับสนค่ะ งั้นก็โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับบ้านนะคะ เพราะว่าลูกค้ากำลังรออยู่ที่ร้านค่ะ รอนวดอยู่ <laughs> โอเค สวัสดีทุกคน Now we say goodbye Paul. Where are you? ค่ะ คุณพ่อก็จะซื้อของนะคะ เพราะว่า <laughs> ตอนจะขึ้นรถแล้วเราลืมว่าอ้าวเราลืมซื้อไข่เรามาซื้อไข่พอคุยวิดีโอเสร็จแล้วเราก็บอกว่า โอ้ยจะขึ้นรถไปค่ะ มัวแต่ say goodbye ท่านผู้ชมแล้วก็ลืมว่าต้องซื้อด้วยนะคะ อันนี้ที่เราซื้อค่ะ นี่ก็มีไข่แล้วก็มีเค้กค่ะพอแล้วก็อันนี้ไปฝากคุณย่านะคะย่าทวดแกก็ชอบนะ And what is that, this one?
Summer fruits.
Oh, you eat with toast?
Toast or can have a little bit on cake. Or
Oh, right, okay. How much is it?
£11.
11 ปอนด์นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเมย์หาตังค์ one minute I find the what
440 baht.
440 บาท คนอังกฤษเขาจะเชื่อใจกันนะคะ ว่ามาซื้อแล้วเราก็ต้องวางใส่กล่องนะ ไม่มีใครมานั่งขายนะคะ ทุกคนจะมีความซื่อสัตย์ต่อกันค่ะ นี่คือความเป็นบางที่เขาก็จะติดกล้องไว้ค่ะ แต่ที่นี่เขาจะเชื่อใจกันนะคะ คุณจะมาหยิบไปเลยไม่ได้นะ คุณหยิบเสร็จแล้วเขาก็จะมีกล่องเอ้ยมีกล่องที่คุณพอใส่ตังค์นะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ 11 ปอนด์นะคะ เดี๋ยวเมย์จะโชว์ให้ดูที่บ้านนะคะ โอเคค่ะ เราก็จะมา say goodbye ค่ะคุณพ่อ บ๊ายบาย
Bye.